สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับ มาแล้วครับ อีกหนึ่งคันสำหรับพี่น้องที่ตั้งงบเบาๆนะครับ หารถเน้นเอาไปใช้งานนะครับ ขอนำเสนอเป็นคันนี้นะครับ เป็น Toyota Soluna มุมส้มนะครับ รถปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ลากจดปี สองพันหนึ่ง นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ มีเก็บมีทำนิดหน่อย ช่วงล่างมีเสียงนะครับ เอาไปทำได้ไม่แพงหรอกครับ ลองชมดูนะครับ ไปทดลองขับแล้วก็เจรจาตัดสินใจนะครับ ราคา สี่หมื่นสามพัน บาทครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไม่รวมต่อรองนะครับ ก็ไปทดสอบทดลองขับได้เลยนะครับ ที่อ้อมน้อยสมุทรสาครนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ สภาพแบบนี้เอาไปใช้งานนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ ลองตรวจสอบเช็คสภาพดูได้เลยนะครับ อย่างที่เคยนำเสนอไปนะครับ ตัว Soluna นี่ก็ใช้งานง่ายคล่องแล้วก็ประหยัดอึดทนถึกนะครับ ราคาซ่อมบำรุงก็ไม่แพงนะครับ หาข้อมูลได้นะครับ ถ้าใครชอบจริงๆใน Soluna ขับนะครับ ชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะครับ วันนี้มีทั้งงบกลางๆ งบเบาๆ และงบสูงๆนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครเน้นหารถใช้งานนะครับ ไปเจรจาต่อรองดูนะครับ ภาษีขาดนะครับ เจรจากันดูเลย ต่อรองเอานะครับ